เตือน คลิปนี้มีเสียงที่ค่อนข้างดังและระวังหูแตก ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม Snack นะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับ แมปขับรถที่ค่อนข้างที่จะสมจริงเลยนะฮะแล้วก็ผมก็จะมาโชว์ skill การขับรถที่ค่อนข้างที่จะกากของผม ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับแล้วก็ แมปนี้นะครับก็กราฟิกก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมก็ยังไง ขอให้ทุกคนนะครับรับชมคลิปอย่างสนุกครับ มาแล้วครับผู้ชม โอ้ยลั่นมาก โอ้โหรถเขาแรงกันมากเลยครับทุกคน แล้วรถกากๆแบบผมจะตามทันไหม โอ้ย <laughs> เดี๋ยวโชว์ skill ขับรถโง่ๆไอ้เหี้ย เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรครับทุกคนช้าๆได้พาเล่มงามครับ เหี้ยรถกูไม่มี ABS ด้วย มาครับ โอ้ยมันไปไหนกันแล้วอะ เฮ้ยเข้าไป 19% กันแล้วทุกคน 20% แล้วอะดูดิผมยังอยู่ 8% อยู่เลย ไม่ใช่ดิ ผมอยู่ไหนอะเฮ้ยผมอยู่ที่3ทุกคน มายังได้อยู่ยังได้อยู่ เฮ้ยโค้งครับเบา มาครับ 21% ครับตามที่2มาครับยังได้อยู่นะครับ มีด้านหน้าโค้งเบาเบา ไปครับไปครับไปครับ มาครับ 26% ครับ เฮ้ยด้านหน้าทางโค้ง มาครับ โอ้โห ฝีมือการขับรถระดับมือโปร เหี้ยกูขับรถโคตรเก่งเลยเหี้ย เห็นแม่โอ้ย มาครับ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 40แล้วนะตามมานะที่แต่เขาไป46กันแล้ววะที่เขาไป56แล้ววะ ผมก็มาแล้วนะผมมา50แล้วนะ แซงได้นี่โอ้โหรถเริ่มต้นด้วย แซงได้เท่เลยนะ เจอเกียร์5ห้อยยังวะ เฮ้ยชน เจอแม่งไป60แล้ว เร็วไปไหนวะเนี่ย มาแล้วกูมา60แล้วเว้ย เอาแล้วไงทุกคน ใครตามหลังกูมาวะไอ้เหี้ย โอ้ยชนอีกแล้ว ไม่มีใครตามหลังมานี่หว่าแล้วเสียงรถใคร มานะครับมาครับ200ไอ้เหี้ยเขาเข้าเส้นชัยกันหมดแล้วไอ้เหี้ย200กว่า โอ้ค่อนข้างแรง หรือเปล่า เรียกว่าแรงได้ไหมก็แรงแหละมาครับโอ้โหเข้าเส้นชัยเรียบร้อยใช้เวลา4นาทีนะ ไอ้เหี้ย ขับรถแบบนี้ มาครับเราเปลี่ยนด่านกันบ้างดีกว่าด่านนี้เราแข่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ขออนุญาตเปลี่ยนด่านแป๊บนะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้น้องเบคอนของเราก็ได้ทำการย้ายเมืองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มาอยู่ใจกลางกรุงโตเกียวนะครับผม ไป mark อะไรไว้เนี่ย มันให้กูไปอะไรตรงนั้นไม่ไปบุ้ย มาครับ น้องเบคอนก็จะมาสำรวจ map นี้กันนะฮะ เขาบอกว่า map นี้สวย และ map ใหญ่ ก็ไม่ได้ใหญ่นี่หว่า map นิดเดียวเอง แต่จะสวยจริงไหม ต้องไปดูครับ เดี๋ยวลองไปตาม mark ดูนะดูว่าเขาจะให้เราทำอะไร เฮ้ย นี่มันซอยอะไรกันนี่ ไฟแต่งรถหรือเปล่า ลองลงไปดูนะครับ อะไรอยู่เนี่ย ให้กูมาทำเหี้ยเนี่ย คืออะไร อ๋อเหมือนจะเป็นที่ให้แต่งรถหรือเปล่า ใช่ไหม อะไรอยู่เนี่ย รถเหรออ๋อที่ซื้อรถนี่เหรอแล้วให้กูมาทำเหี้ยเนี่ย อ๋อให้มาดูรถเผื่อมีรถสนใจเหรอ ถามมันน่าสนใจไหมบางคันก็น่าสนใจนะ นี่โดยเฉพาะคันนี้เลย โอ้ยอย่างเท่อย่างเท่ ไปครับเสียเวลาเสียเวลาออกออกออก ไปขับรถดีกว่าเบคอนอยากแว้น โอ้ทุกคนดูที่หนึ่งดิเฮียแม่งตัง140 ล้านอ่ะ มา มาเบคอนอยากซิ่งแล้ว มีตรงไหนให้เบคอนไปบ้าง เปิดแมปขึ้นมา เขาแข่งกันอยู่ไหนวะ นี่อ่ะ รวมกันตรงนี้ปักหมุดเลย เฮ้ยบัดดี ขออนุญาตนะ นี่จอยเลย อุ้ย คน แม่งเลเวล50เลยวะ ไม่กลัว มาดิ ไปเลย ผมพร้อมละ โอ้ดูรถมันดิทุกคน เย้ย เนี่ยรถแม่งแรงยังวะ เนี่ย โห รถเบคอนไอ้รถเต้าหู้กูยังวิ่งได้แค่นิดเดียวอยู่เลย อะไรอ่ะโอ้ทางสั้นแค่นี้เองเหรอโอ้อะไรวะ โอ้ทุกคนรถมันแรงอ่ะรับไม่ได้ อย่างนี้เราต้อง เปิดท่าไม่ตาย เปลี่ยนแมป ตอนนี้น้องเบคอนก็ได้ทำการ เปลี่ยนแมปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม จะรู้สึกได้ว่าแมปนี้ก็จะค่อนข้างที่จะสวยกว่าแมปที่แล้วนะ เดี๋ยวขอทำการ ปรับมุมมอง โอเคแล้วนี่คืออะไร ให้กูไปไหนเนี่ย ไปทำอะไรไม่ไปโว้ย มันก็จะมีเส้นทางให้เราขับนะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะไม่แข่งนะครับ ผมจะขับตามทางนะ โอ้ย เฮียแลมโบ ผู้ชม ว้าวแลมโบปกติเขาขับเป็นอย่างนั้นเหรอวะ ใครเปิดเพลงอะไรวะ โอ้จะทำจ้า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 จ๋า อย่าลิ้นพัน จะเห็นได้ว่าแมปก็ค่อนข้างที่จะสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้ซึ่งกูอ่านภาษามันไม่ออกหรอก เนี่ย แมปโคตรสวยเลยทุกคน ว่าเริ่มเช้าแล้วฮะ มันมีเสียงเครื่องบินด้วย ก็หลังจากตรงนี้ไปนะครับแมปก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะผมก็เลยจะตัดมาแต่ตอนที่ผมไปเจอที่สวยๆนะครับผมก็ไปดูกันต่อได้เลยครับ ไปครับท่านผู้ชม เรามาชมเมืองนี้กันดีกว่า ปล่อยรถไหล เฮ้ยโอ้โหสะพานสวย เฮ้ยมุมนี้ดีนะเห็นทั้งเมืองนะครับผม ก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะ โอ้ย เอาว่าไปกันต่อ เฮ้ยมีชิงช้าสวรรค์ตรงนี้ ไปแล้วครับ สวยอยู่นะท่านผู้ชมแมป Roblox นี่คือ Roblox นะฮะ โอ้ย ไปกันต่อ ตอนนี้เราก็มาอยู่อีกแมปหนึ่งแล้วนะ อ้าวรถกูบักเฮ้ยลงมาไม่ถึงไหนเลย ไปกันต่อ ขี่รถลงเขานะครับ ไปครับ ไปหาที่ถ่ายรูปก่อนครับ เฮ้ยแลมโบใครวะนะ ไปครับทุกคน ผมก็จะไม่ค่อยพูดนะเพราะว่าผมกำลังเม้มอยู่ โอ้ยไม่น่าพูดเลย เฮ้ย นะ เดี๋ยว หนึ่งหาที่จอดก่อน ไปครับ อ๋อ What the fuck เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมนะครับจะสนุกกับคลิปนะครับผม แล้วก็ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆกดซับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ